สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาริอยู่กัดค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ่มค่ะ
ครับวันนี้คุณนิ่มมาเรียนสถาบันอะไรเรียนกับหลักสูตรอะไรครับ
อ๋อ มาเรียนหลักสูตรอ่า ทรี ดี เจล ค่ะ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
อ๋อ คุณครูปุ้มค่ะ
ครูปุ้มสอนเป็นยังไงบ้าง
ก็คุณครูน่ารักพูดจาเอ่อหนูฟังง่ายอะค่ะ แบบเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย เทคนิคค่ะ
ได้เทคนิคเยอะเลยไหมฮะ
ก็ค่ะ เพิ่งเริ่มเรียนเอ่อห้องนี้เป็นวันแรกอะค่ะ ก็เข้าใจง่ายทำได้แล้วด้วย
อ๋อ ครับแล้วคุณนิ่มเอ่อสนใจเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
ก็จะเอาไปเปิดร้านนะคะ พอดีหุ้นกับเพื่อนไว้อะค่ะ แถวเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับแล้วคุณนิ่มเอ่อหาข้อมูลสถาบันของเราจากสื่อใดครับ
อืมพอดีมีเพื่อนเคยมาเรียนนะคะเราก็เลย search ดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็ที่นี่ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะของของประมาณว่าในประเทศไทยค่ะ ก็เลย search ที่ไหนที่ไหนก็โรงเรียนนี้ก็เลยพอดีเพื่อนมาเรียนด้วยก็เลยเอาโรงเรียนนี้แหละค่ะ
แล้วคุณนิ่มได้เอ่อได้ลอง search ดูสถาบันอื่นบ้างไหมครับ
อืมที่ใกล้ๆที่ทำงานก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ <laughs> คือเพื่อนที่มาเรียนนะคะเขาเก่งกว่าก็เลยคิดว่าในเมื่อเพื่อนมั่นใจเราก็น่าจะมั่นใจนะเพราะว่าเพื่อนเขาเก่งกว่าเราเขายังมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาที่เนี่ยค่ะ
ครับแล้วพอคุณนิ่มได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างไหมฮะ
ก็คุณครูใจดีทุกคนเลย <laughs> เคยเรียนอีกห้องหนึ่งมาแล้ว แล้วก็มาเรียนที่นี่ ห้องนี้เป็นห้องที่สองค่ะ ก็อุปกรณ์ครบครันเคล็ดลับดีๆเยอะ
ครับ แล้วเรียนห้องแรกเรียนเรียนห้องห้องกับครูอะไรครับ
คุณครูจันค่ะ
อ๋อครูจ้านครูจ้านสอนเป็นยังไงบ้าง
โอ้คุณครูจันน่ารักอะเป็นกันเอง <laughs> แล้วก็สอนเจลค่ะ เมื่อวานเพิ่งสอบไปก็ทำให้ตัวเองทำไปเพื่อนๆที่ทำงานชมสวยทุกคนเลย
ครับ อ๋ออันนี้วันนี้มาเรียนกับครูปุ้มเป็นวันแรกแต่ก็พอเข้าใจได้เยอะแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะทำได้แล้วด้วย
โอ้โห
ทำได้แล้วด้วย
ครับงั้นอยากให้คุณนิ่มฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนครับผม
ก็อืมที่นี่เขามีใบการันตีสามารถรองรับได้ สมมุติว่าเราอยากจะไปสมัครงาน หรือว่าอยากจะไปเปิดร้าน แล้วก็โชว์คิดว่าลูกค้าน่าจะมั่นใจอะค่ะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆ หนูเป็นงานมานานแล้วนะทำงานประมาณ สามปี สี่ ปีมาแล้วค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่รู้เคล็ดลับ มาที่นี่ก็ได้เรียนเคล็ดลับใหม่ๆอะค่ะ เทคนิคเขาจะมีเทคนิค เราไปดูใน YouTube แล้วก็เคล็ดลับอาจจะไม่เหมือนนะ แต่พอมาลองทำจริงๆ ก็ใช้ย่อยเหมือนกัน แต่ก็โอเคค่ะทำได้อยู่
ครับงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณนิ่มมากนะครับครับสวัสดีครับ